ดูบรรยากาศของพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะครับซึ่งมีคุณพิกุลทิพย์ยุรพันธ์นะครับผู้สื่อข่าวของ NBT South นะครับลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับดูความคึกคักการเดินทางการสัญจรไปมาบนท้องถนนในช่วงของวันหยุดที่ผ่านมานะครับเราจะไปดูรายงานพิเศษนะครับกับคุณพิกุลทิพย์ยุรพันธ์ผู้สื่อข่าว NBT South ครับและติดตามรายงานสดกันเลยครับ
กลับในพื้นที่ของจังหวัดยะลาศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดยะลาประจำปี 2568 ได้รายงานสรุปข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุทางถนน ล่าสุดพบว่ามีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้น1ครั้งในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลาและมีผู้บาดเจ็บจำนวน1คนเพศหญิงไม่มีผู้เสียชีวิตโดยข้อมูลสะสมมีอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่จังหวัดยะลาเกิดขึ้น9ครั้งในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลา4ครั้งอำเภอรามัน1ครั้งและอำเภอเมืองกรงปีนัง1ครั้งอำเภอยะหา3ครั้งมีผู้บาดเจ็บรวมทั้งสิ้น11คนเพศชาย3คนและเพศหญิง8คนยังไม่มีรายงานผู้ที่เสียชีวิตเราไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนที่สัญจรปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาของวันนี้กันค่ะ เดินทางมาจากที่ไหนคะ
ปัตตานีค่ะ
กำลังจะไป
กำลังจะไปมหาลัยราชภัฏยะลาค่ะ ไปทำงานค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่สัญจรอยู่ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขออวยพรปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสมาเที่ยวยะลานะคะ ก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เพราะว่ายะลามีที่เที่ยวที่น่าสนใจ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆค่ะปีใหม่ค่ะ
ไปทำงานครับพี่ขอให้ชาวยะลาทุกคน มี พบแต่ความสุข ขึ้นปีใหม่นี้ครับในยะลา ทุกคนว่าน่ากลัวแต่ลองมาเที่ยวดูว่า ยังไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับผมขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน
ซื้อของที่ตลาดใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ทั้งนี้จังหวัดยะลายังคงยึดมาตรการเข้มในการบูรณาการร่วมกันทุกหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจและรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมด้วยช่วยกันดูแลพื้นที่อำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนอกจากนี้ยังมีกองกำลังภาคประชาชนในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบและพื้นที่ต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดยะลารวมไปถึงอปพรเข้าบูรณาการทำงานร่วมกันร่วมปฏิบัติหน้าที่และร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2568 อย่างเข้มข้นพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรตามท้องถนนตั้งเป้าว่าปีนี้จะลดอุบัติเหตุและลดจำนวนผู้เสียชีวิตให้น้อยที่สุดค่ะ